วันนี้อาหารกลางวันเป็นแฮมเบอร์เกอร์อร่อยจังเลย
ใช่แล้วอร่อยมากๆเลยด้วย
ใช่ นานๆได้ออกมากินอาหารข้างนอกบ้านทั้งที อร่อยมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะฉันมองเห็นที่นั่งพักกินอาหารที่แสนดีด้วย
ที่นั่งกินอาหารที่แสนดีอย่างนั้นเหรอ
ตามมาเลยทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก นายจะไปไหนนะ
นั่นน่ะดิปุ๊กปิ๊กเดินไปแล้วพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊ก นายอยู่ไหน
นี่เลยเข้ามาข้างในนี่เลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมที่นี่อากาศร้อนจัง หรือว่าจะเป็นดินแดนทะเลทรายหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะแต่ฉันรู้สึกว่ามีคนบางคนตามพี่ฝนมา
ใครตามพี่ฝนมาอย่างนั้นเหรอ
ต้องหันไปดูแล้ว
อยู่ไหนนะพี่ฝนหาไม่เจอ
ข้างหลัง
เดี๋ยวก่อน นี่คุณหมูพิกกี้นี่นะ
รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ตามแค่พี่ฝนแล้วด้วยนะ
ไม่ได้ตามพี่ฝนคนเดียว หมายความว่ายังไงกันนะ
มีคนวิ่งตามฉันมาเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว ดูเหมือนกับว่าคุณหมูพิกกี้เขาน่าจะโกรธ
ทำไมเขาถึงวิ่งตามพวกเรากันล่ะ
เขาน่าจะโกรธมากเลย หรือว่าเขาจะโมโหหิวหรือเปล่า
ฉันว่าเพราะแฮมเบอร์เกอร์ที่พวกเราถืออยู่แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องรีบหนีก่อนแล้วล่ะ
รอด้วยทุกคน
มาเร็วเข้า เราจะต้องวิ่งขึ้นไปบนที่สูง
นี่ไงฉันวิ่งขึ้นมาก่อนแล้ว
เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นแฮะ
พี่ฝนช่วยด้วยเขาวิ่งแซงพี่เอกไปแล้วอ่ะ
นี่ไงมาทางนี้ เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น ระหว่างทาง เขาจะมีที่สำหรับวิ่งเร็ว
กระโดดตามมาเร็วๆเข้าทุกคน
เมื่อกี้นี้พี่เอกบอกว่าเขาแซงพี่เอกมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาวิ่งแซงพี่เอกไปแล้ว
จริงด้วย นี่ไง เขาตามพวกเรามาแล้ว
และที่สำคัญตอนนี้พี่เอกแซงกลับขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราวิ่งแข่งกับคุณหมูพิกกี้อย่างนั้นเหรอ
รีบมาเถอะพี่ฝนตอนนี้เขาวิ่งตามมาจะถึงแล้วนะ
จริงด้วย เราจะต้องวิ่งแข่งกับเขา ใครชนะได้กินแฮมเบอร์เกอร์
ปุ๊กปิ๊กรอด้วย
นี่ไง เขากำลังตามพี่ฝนมา เรามาวิ่งแข่งกันเถอะ
ขึ้นมาข้างบนระวังทางหล่นลงไปด้วยนะ
มีทางขาด มีบล็อกสะพานที่ขาดหายไป
เดี๋ยวก่อนตรงนี้ไปไงเนี่ย
เขาวิ่งแซงพี่ฝนไปแล้ว
แย่แล้วเขาวิ่งตามมาที่ฉันนี่นา
เดี๋ยวก่อน นี่ไง มีที่วิ่งเร็วระหว่างทาง รีบไปเร็วเข้า
ใครก็ได้รอพี่เอกด้วย
เขาวิ่งแซงพี่ฝนมาเมื่อกี้ แต่ตอนนี้เขาวิ่งแซงมา แถมเขาลอยได้อีกต่างหาก
เขาวิ่งกลางอากาศได้ไงอ่ะ
จริงด้วย เขาวิ่งกลางอากาศ
เขาวิ่งไปทางลัดเหรอ
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีเลเซอร์สีแดง
ก็ต้องระวังพี่ฝน
มีเลเซอร์สีแดงระหว่างทางนะพี่เอกนะ
รู้แล้วเดี๋ยวพี่เอกวิ่งตามไปนะ
ตอนนี้เขากำลังวิ่งแซงพี่ฝนไป
เขาวิ่งตามหาฉันอยู่แน่นอน
เดี๋ยวก่อน โอ้โห แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดี เราอาจจะแพ้
ไม่แพ้หรอกเพราะเราวิ่งเร็วขึ้นได้นะ
เราสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ถ้าเราวิ่งไปตรงลูกศรเราจะวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน คุณหมูพิกกี้เขาลอยกลางอากาศ
แย่แล้วเขาวิ่งแซงพี่ฝนขึ้นมาแล้ว
จริงด้วยเขาวิ่งแซงพี่ฝน แล้วก็วิ่งไปหานายแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันรอไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ
เดี๋ยวก่อนสะพานสายลุงหายไป
สะพานสายลุงหายไปพี่ฝนก็กระโดดข้ามนี่
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเขาตามพี่ฝนมาแล้วแต่ดูเหมือนกับว่าพี่ฝนน่าจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนเลยเออ เมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
เขาตามพี่ฝนมานั่นแหละ
จริงด้วยเขาตามพี่ฝนมา คุณหมูพิกกี้เป็นฝ่ายชนะ
เขาหันมองด้วยนะเนี่ย
เขาหันมองตามพวกเราตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาหันมองพวกเราตลอดเวลาเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้การแล้วเราจะต้องวิ่งหนี พี่เอกเร็วเข้าคุณหมูพิกกี้เขาวิ่งตามมา
งั้นพี่เอกไปก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะตามไปเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันดีกว่า
ไปทางไหนเนี่ยหาทางไปไม่เจอ
ทางนี้ทางนี้เราจะต้องขึ้นที่สูงทางนี้มีสะพาน
นี่เลยทุกคนวิ่งตามทางลาดขึ้นมาได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงมีลูกศรวิ่งเร็ว
ถ้ามีลูกศรเราจะวิ่งเร็วได้แป๊บหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันดีกว่าเมื่อกี้นี้คุณหมูพิกกี้เป็นฝ่ายชนะคราวนี้พี่ฝนจะต้องชนะบ้างให้ได้เลย
กระโดดดีๆด้วยทุกคนระวังทางขาด
ทางขาดจริงด้วย
ระวังระวังนะเขาวิ่งตามพี่ฝนมาแล้ว
ใช่เขาวิ่งตามพี่ฝนมาดูเหมือนกับว่าเขาจะมีนับเวลาถอยหลังให้เราด้วยนะ
ทำไมเขาวิ่งแซงพี่เอกไปหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาวิ่งตามพี่ฝนมานี่ไง
เขาวิ่งตามพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กไปงั้นเหรอ
ใช่เขาวิ่งตามพี่ฝนมาตอนนี้เรากำลังวิ่งแข่งกัน
จริงด้วยพี่เอกวิ่งตามใครไม่ทันเลยเนี่ย
มาเร็วเข้า นี่ไงเข้ามาแล้ว
ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน
มีสะพานขาดแล้วก็เลเซอร์ระหว่างทางเต็มไปหมดเลย
เลเซอร์สีแดงนี่ถ้าโดนนะเรียบร้อยเลยนะจะบอกให้
ใช่เราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่
เลเซอร์สีขาวยังไม่ค่อยเป็นไร
เลเซอร์สีขาวพลังงานลด
ทางนี้ทางนี้กระโดดตามมาเลย
นี่ไงเขาตามมาของจริงคุณหมูพิกกี้เขากระโดดตามมาได้จริงด้วย
อย่าเรียกกระโดดดีกว่านี่วิ่งกลางอากาศเลย
เขาลอยได้
เขาวิ่งไปกลางอากาศเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่ฝนกำลังวิ่งไปแต่หันหลังกลับไปมองไม่ทันแล้วตอนนี้เพราะว่าข้างหน้ามีแสงเลเซอร์
ถ้าพี่ฝนหันกลับมาเขาก็จับพี่ฝนได้กันพอดี
เขาจะชนะแล้วก็จะได้กินแฮมเบอร์เกอร์
รีบขึ้นมาเร็วเข้าตอนนี้อยู่ในแถบสีเขียวแล้วทุกคน
ทุกคนโอ้ฉันวิ่งตามนายไม่ทันเลยปุ๊กปิ๊ก
ระวังหล่น
ระวังจะหล่น นี่ไงเลเซอร์สีขาวพลังงานรถของจริง
ระวังด้วยข้างหน้าเร่งความเร็ว
นี่ไงลูกศรเพิ่มความเร็วไปแล้วคราวนี้พี่ฝนจะต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอนเลย
แย่แล้วเขาวิ่งข้ามลูกบอลไปเฉยเลย
เขาลอยกลางอากาศ
ทำยังไงดีเนี่ยทำไมพี่เอกวิ่งไม่ทันใครเลย
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังจะเข้าเส้นชัยอยู่ในชั้นของเลเซอร์สีชมพู
ตอนนี้เราอยู่ในชั้นสายลุงแล้ว
จริงด้วยชั้นสายลุง
กระโดดมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็ชนะละ
เดี๋ยวก่อนนี่ไง ผ่านด่านแล้วคราวนี้พี่ฝนเป็นฝ่ายชนะ
ช่วยด้วย
มาแล้วเออเออเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่ต้องมากระโดดใหม่เลย
ใช่ เราจะต้องเป็นฝ่ายชนะนะคราวเนี่ย
คราวนี้ชนะแน่นอนตามฉันไม่ทันหรอก
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นไงคุณหมูพิกกี้ตามพี่เอกมาแล้ว
พี่ฝนอย่าหยุดวิ่งวิ่งไปเลย
วิ่งไปข้างหน้าเลยนะ
ใช่พี่ฝนต้องวิ่งนำไปเลย
ดูท่าทางแล้วคุณหมูพิกกี้เขาน่าจะโมโหของจริงเลยนะเนี่ย
วิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งหันมามองตอนนี้
กระโดดผ่านแน่นอนคราวนี้
โอ้โหนี่เขาวิ่งตัดลูกบอลไปเลยนะนั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไง เขาลอยมาได้
ใช่เขาวิ่งกลางอากาศเลยพี่ฝน
ใช่แปลกชะมัดเลยตอนนี้ถึงเลเซอร์สีแดงกระโดดผ่านไป
ระวังด้วยทุกคนทางตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางขาดเยอะมาก
เป็นทางขาที่เราผ่านมาสามรอบแล้ว
ช่วยด้วย
มาแล้วเข้าพี่เอกตอนนี้เรากำลังวิ่งแข่งกับคุณหมูพิกกี้
นี่ก็วิ่งเต็มที่แล้วแถมเขาวิ่งทันเบรกแล้วด้วยเนี่ย
เขาวิ่งแซงมาแล้วต่างหาก
ทำยังไงดี
เราจะต้องไปที่ลูกศรวิ่งเร็ว
ก็ยังวิ่งไม่ทันอยู่ดีพี่ฝน
ไม่ทันเหรอ
เขาวิ่งเร็วกว่าพี่เอกเยอะเลย
จริงด้วยแล้วทำไมพวกปิ๊กนายวิ่งเร็วกว่าพวกเราอีกนะ
อ๋อฉันเป็นแมว
เดี๋ยวก่อน เราถึงเส้นทางสายลุงแล้ว
กลับมาถึงเส้นทางสายลุงรอบที่สาม
คราวนี้จะต้องผ่านด่านได้อย่างแน่นอน
เขาแซงพี่เอกไปคนนึงแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว กระโดดข้ามผ่านมาแล้วเข้า
พี่ฝนระวังตกด้วยนะ
ไม่ตกคราวนี้ไม่ตกอย่างแน่นอนนั่นไงเส้นชัยถึงแล้ว
ฉันคิดว่าเราควรจะต้องวิ่งผ่านไปถึงประตูเลย
เดี๋ยวก่อนนะคุณหมูพิกกี้วิ่งแซงพี่เอกมาแล้วนี่นา
วิ่งแซงมาแล้วงั้นเหรอ
ใช่ข้างหน้ามีประตูงั้นหมายความว่าเราชนะแล้ว
ต้องเข้าประตูก่อนพี่ฝน
ฮะจะต้องเข้าประตูก่อนเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วยนี่ไงเข้าประตูมาแล้วพวกเราเป็นฝ่ายชนะ
มาแล้วทุกคน
เดี๋ยวก่อน ทำไมพี่เอกมีพรมวิเศษสายลุงน่ะ
อ๋อสามารถเข้าไปรับของรางวัลได้ฟรีนะ
จริงเหรอ
นี่ไงนี่ไงดูดิ
จริงด้วยแฮะเราสามารถเข้าไปรับของรางวัลได้ แล้วนี่คือประตูที่เราสามารถเข้าไปได้อีกอย่างนั้นเหรอ
รีบตามเข้ามาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะเขาเขียนว่า ประตูแห่งความลับ
ใช่แล้วประตูแห่งความลับพี่ฝน
ข้างในนี้ดูเหมือนกับว่าเราน่าจะต้องรอเวลานะ
แต่พวกฉันไม่ต้องรอกระโดดเข้าได้เลย
จริงเหรอ
พี่เอกกระโดดเข้าไปรับมาแล้วพรมน่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่ไงเขากำลังนับเวลาถอยหลังพี่ฝนก็จะเข้าไปรับของรางวัลได้เหมือนกันประตูเปิดแล้วเข้าไปรับพรมวิเศษกันเถอะ
แต่ว่าต้องกระโดดระวังด้วยนะจะบอกให้
มีเลเซอร์ ระวังให้ดี
ระวังตกน้ำนี่
นี่ไงเป็นทางกระโดดแล้วก็มีเลเซอร์อย่างเยอะเราสามารถรับพรมวิเศษได้แล้วสำเร็จแล้วล่ะ
ฉันก็ได้มาแล้วพรมวิเศษ
ถ้าอย่างนั้นเราออกไปจากที่นี่กันเถอะเราสามารถใช้พรมวิเศษบินได้จริงๆหรือเปล่านะ
บินได้ไงเมื่อกี้พี่เอกบินให้ดูไปแล้ว
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปบินกันดีกว่า
กระโดดมันเลยพี่ฝน
จะต้องใช้สมาธิขั้นสูงในการกระโดดข้ามเลเซอร์ไป
แล้วทำไมไม่บินออกมาเลยอ่ะ
ลืมไปซะสนิทเลยว่ามีพรมวิเศษบินได้ของจริงนี่ไงไปแล้วบินออกไปเลย เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันมีผมอ่ะแต่ว่าฉันบินไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนายมีพรมวิเศษเหมือนฉันนี่นะทำไมนายบินไม่ได้นะ
จริงด้วยทำไมปุ๊กปิ๊กถึงบินไม่ได้อ่ะ
นั่นไงปุ๊กปิ๊กอยู่ตรงนั้น ระวังให้ดีนะปุ๊กปิ๊กคุณหมูพิกกี้เขากำลังตามนายมา
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถึงบินไม่ได้ฉันก็วิ่งไวอยู่ดี
จริงด้วยเมื่อกี้นี้เราได้รับของรางวัลมาอย่างเยอะเลยนี่นา
นี่ไงฉันมาแล้วเห็นเปล่า
เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าคุณหมูพิกกี้เขาวิ่งแซงนายไปถึงสามคนด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะวิ่งแซงกลับให้ดูเห็นปะ
นี่พวกนายวิ่งแข่งกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันวิ่งแข่งกับคุณหมูพิกกี้ถึงสามคนด้วยกัน
โอ้โหสุดยอดไปเลยนายวิ่งเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะนะในด่านนี้พวกเราก็สามารถรับของรางวัลได้อย่างเยอะเลย
ที่สำคัญนะฉันชนะมาต้องหลายรอบแล้วด้วย
ดีใจด้วยนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไปรับของรางวัลเพิ่มเติมบ้างดีกว่าโดยการวิ่งไป
วิ่งไปงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ แต่ว่าจะมาวิ่งบนเส้นทางสายลุง
นั่นบินขึ้นไปเกือบถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฉันกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้ฉันสังเกตเห็นว่านายหล่นลงไปนี่นะ
เดี๋ยวฉันก็ขึ้นไปใหม่เมื่อกี้ฉันวิ่งเร็วไปหน่อย
วิ่งเร็วไปหน่อยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวตามพวกเรามาก็แล้วกันนะ
งั้นพี่เอกบินไปเลยดีกว่า
นี่ไงกระโดดผ่านมาแล้ว แล้วพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกกำลังบินอยู่
บินอยู่อย่างนั้นเหรอ
กระโดดลงมาก็ได้
มาเร็วเข้าตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยเดี๋ยวจะเข้าไปในประตูเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติม
แต่พี่เอกคิดว่ายังไงเราก็บินเข้ามาถึงประตูได้เลยนะ
จริงด้วยสินะเราสามารถใช้พรมวิเศษบินไปได้ทุกที่นี่นา
ใช่เลยแต่ไม่รู้ว่าบินมาเนี่ยได้รับเงินรางวัลหรือเปล่า
จะได้รับของรางวัลหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวลองดู
จะต้องทดลองดูปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่ฉันต้องกระโดดเองนะจะบอกให้
งั้นก็รีบตามมานะ